สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องเสียเบียร์ดัมซิ่งครับ ในวันที่ฝนตกนะครับพี่น้องเนาะ ก็ พามาเช็ครถครับ
มึงเห็นงานจะเตี่ยจริงเลยเร็ว
ดูปลาเราทำอะไรครับนี่ อ่าทีเด็ดเลยครับ เลดนะครับพี่น้องนี่ เลดเลดเลดไม่รู้ว่ามาทำอะไรครับนี่ เดี๋ยวรอชมด้วยครับเด้อโปรเจกต์นี้รอชมครับนี่ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาแก๊สล้นแก๊สล้น เอาเตรียมน้ำน้ำขวดให้น้ำขวดไหม
เจ็ดล้นแล้วล้นยังไงกันน้ำหมด
รถปลาเราก็เช็คใหม่ครับวันนี้เช็คใหม่เรียบร้อยใส่ตรงใส่แต่ครับ
ไฟ
ทำท่อไอเสียใหม่
บอกเลยว่าไฟก็เรียบร้อยแล้วมึงกูจะเกี่ยวตั้งแต่ขึ้นก็เว้นซ่อม
ทำท่อไอเสียใหม่นะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราจะ เดินท่อไอเสียใหม่สวยๆเลยครับ จัดใหม่ครับจัดใหม่
ขึ้นเจอเนี่ย เออ
รถมึงนี้
ไม่รับตายเกี่ยวไปเลยเขาหล่นเนี่ยไม่ได้ก็ตามมัน
นะรถมึงนี้ รถหนึ่งสี่ รถสี่นั่นแหละ
เรื่องมึงอย่าเชื่อมตัว
เฝ้ารถนึงจะให้มันแดงไปหอดทางในเลย เดี๋ยวเราจะเอาท่อเก่าก่อนพี่น้อง เก็บระบบใหม่ครับแม่งมองใส่ขวัญพี่น้องเลย กุญแจเลื่อนเทละสองครับแค่นี้ ตัวเดียวพอใส่ครับ <laughs>
เรื่องมัน
รถปลาเราครับ จัดใหม่ครับไฟหน้าก็ใส่ใหม่ครับนี่ ปลาเราเจริญทรัพย์ครับ ใส่แต่เรียบร้อยครับแต่ด่วนครับแต่ด่วนพวกสว่างเนาะนี่ ไฟ แอล อี ดี นะครับนี่ปลาเราเจริญทรัพย์ครับ ติดต่อสอบถามงานนะครับนี่ Facebook ติดต่อได้
นี่ฮะกับ ดอกตัวน้ำมันเลยล่ะ ตาเจ็บทุกคนเลย
มาดูทีมช่างของเราครับ
เห็นแบบตะวันเกี่ยวว่าจะได้ก็เอาเป็นดอกมันดอกเขาที่ดีเลย หยดเลย
เอามันคืออยากแดงแท้มันจิโดนดิ
มันก็คน
จัดถ้อยเสียใหม่สองคันเลยนะพี่น้องนะ ของผมก็ จัดใหม่เหมือนกันครับ เดี๋ยวมันน้อยใจครับ ถอดแล้วนะพี่น้องนี่ หน้าตาเทอร์โบก็จะประมาณนี้ครับ จวดครับจวด ใบใหญ่ครับตัวนี้สุดยอดเลยครับ บอกเลยว่า แรงมากครับ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังนะ เดี๋ยวมันจะติดเครื่องให้ฟังเลยครับดิบๆเลย เดี๋ยวจะเทสเสียงให้ฟังนะพี่น้อง มาดูทีมงานเรา วันนี้มา มีระดับปูมาคุมงานด้วยนะครับวันนี้ นี่ นี่ครับ แกยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับนี่ ยิงแขวของปู
มันบ่ได้ลูกบอก
ยิงแขวก่อน
เบิด
ไอ้ยิงแขวให้ร้านมึงกันนะ
บ่
ฮะไม่โอ้ย
สองหนึ่ง
แขวมันเกิดตัวนี่
บ่เด็กน้อยเด้ล่ะ
โอ้เด็กหน่อยเนาะเอา
เอาเบอร์เรียนมากองมันเป็นกองมัน
นี่ลูกสบายเลยล่ะเบียร์
เอามาแล้วเอามาแล้ว
มันบ่ปวด
ชิมล็อกไข่กัน
บ่เอาวันลูกบอกตกเลยมัน
เออลูกบล็อกที่เบ็ดมา
อืม
บ่ได้บ่ได้ ปูเอกร่อนมันบ่แดง
ลูกบอกมิวดิลูกบอกเบอร์เวียดพุ่นกำลัง ยิมตั้งไว้กันไอ้กวดน้ำที่ถือไปหาอย่าง
ให้ครับถือให้ครับนี่เลี้ยนเลยถือให้ รถไหมเอา
คนไหนมันอ่ะ
เอาตัวแต่ว่าตัวนี้มันรวมแล้ว
แม่นบ่
อืมตัวไหน
คันโล
ขันแล้วมันรวมแล้ว
บอกแต่ว่ามันต้องร่น
เอาที่บ่ไหนนี่
เดี๋ยว
ร่นอยู่
มันต้องร่นให้มันแดง
แดงเลยบ่
เดี๋ยวน็อตเก่าออกนะครับมันออกไม่ได้พี่น้อง บ่ได้บ่ได้เดี๋ยว
นี่
ร่นไหม
ตายไปเขาถิ่มไว้เท่ากันนั่นหมอนี่ก็ล่างซื่อๆโอ้ยบ่แล้วมือเลยว่ะ
เอา
กูละงึดไหล
บ่ได้ตัวบ่ได้ยังมา เอาพี่น้อง
ย่างเก็บลูกบวกเอาไปตั้งไว้อีกเขาบ่อยหมุนออก
ออกแล้วครับนี่
หาแรงแต่มือละห้าบาทหกบาทนึงจะได้เห็นงานพอสม
นั่นแหล้วมันต้องเฮ็ดงานสมค่าแรงมันนี่
เออ
เฮ็ดงานสมค่าแรงนี่สิแหละ
มันเหลือสองบาทเดี๋ยวนี้
ดูบ่
ทอดกบแบนเลยเนาะ
นั่นแหละนอน นอนยังเอาเอากำกำมองไว้เนาะ
เอาลูกบล็อกมาซุบขันเลย มันออกแล้วแต่ว่ามันขันยากซื่อๆเลยว่าท่านเอาออก
เอิดกลับต่อ
เปลี่ยนท่อพี่น้อง
เดี๋ยวมั้งน่ะ เอาน้ำตัวมึงละ
ยังไม่ออกนะครับ เตรียมปั๊มลมสายลมมาเร็วเจระบีหาน็อตไม้เบอร์สิบสอง น็อตไม้หาใน
นั่นในกระบะมองนี่ล่ะ
กระบะนะเออ น็อตแท้มันจะมีแหวนอยู่ของมันในตัวนะ
หมูมีแหวนขางนึง
ครับ ป่าเราจัดเองนะครับพี่น้อง อยากได้ท่อนะ ฉันไม่อยากได้นี่ไม่เฮ็ดได้นี่
รถ
โอ้ย
รถบ่แรงก็ตามว่าแต่ได้พอแรง
อืม
ไปได้ท่อไหม
ถอดเอาแล้วห้ามันใส่บ่ได้เฮ็ดนี่
ไม่เฮ็ดเปลี่ยนไม่ทันที
อยากได้แห้งไง
กินไป
เอา
โอ้ยเอาทิ้งเลยเอาไป
เดี๋ยวเราจะ สตาร์ทเครื่องแบบไม่มีท่อฟังเสียงก่อนนะพี่น้องนะ เราจะสตาร์ทเครื่องฟังเสียงก่อน แล้วยัง มาดูลูกน้องผมนะครับนะใส่น็อตสองตัวนี่ประมาณสองชั่วโมงแล้วครับ แล้วยัง แบตใหม่ครับ แบตใหม่ครับคันนี้ ยืมเขามาครับไม่ใช่อะไรหรอกยืมเขามา
เอาเดี๋ยวลาดรถ
มามาลอง
มาดังแล้วล่ะเออมาหาเลย
ติดเครื่อง ไป เดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติดเครื่องกันฟังฟังเสียงกัน
ก็ระบบนี่เก็บงูเหนียวกว่านั้น
ต่อแล้ว หืม นี่นะ ไอเล่นฟิวมึงอยู่ไหนเอาให้ต้มบัง ไปต้มบังใส่ เดี๋ยวติดเครื่องฟังเสียง หมู ดีเลย
นี่เออนี่น็อตเบอร์สองนี่เรียนบ่มี
ต่อแล้วเล็งยังไงกัน ติดเครื่องฟังเสียงนะพี่น้องนะ
ฟังเสียงดิ
เออ หวยมันจะถือหนาเข้าบ่เนี่ยปู
เออมา
เอ้าเทอร์โบคือบ่หมุนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปูเดี๋ยว เทอร์โบบ่หมุนไว้พี่น้องเอาเอาไหมติดไหม
ลมบ่ทันเป่า
แม่น โอ้โอ้หมุนแล้วครับหมุนแล้ว โอ้ เสียงดีครับเสียงดี เอาผ่าจับวะ ผ่าจับมันฮ้อนเอาผ่าใส่ผ่าผ่า เดี๋ยวผ่าใส่ผ่าใส่ ที่แหละ ฟังเสียงครับ เล็ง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 คนคนมั้ง เดี๋ยวกล้องกันนะ เดี๋ยวเนี่ย พอพอ
ฮะ วันอยู่ได้ล่ะ
แน่นอน เอา เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาลองคันนี้ก่อน
แต่เป็ดน้อยหน่อย
หมูมาลองคันนี้หมู มาลองคันนี้มึง วินแก เดี๋ยวมาลองคันนี้ทีครับ ไอเอิร์ธถอดขัวแบตให้มันให้บอกว่ามันใส่ฟิว โอ้ขัวแบตมึงใส่ยังสั้นน่ะ ตาย เดี๋ยวเราจะมาติดติดเครื่องฟังเสียงคันนี้กันต่อนะพี่น้อง ฟังไหมหนัง เบิ้งแบบฟิว ฮะ กะสายมันมีสองเส้นมันมาออกจากสวิตช์มันวะ เออมึงเอาเส้นใดก็ได้อันนึงกับคันใส่สวิตช์นี่สมมติว่ามันนี่สิบอก เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันนี่แบบไม่มีท่อนะพี่น้องเอ้า หนึ่งสอง จวด โอ้ โอ้ มีเสียงแน่นครับเสียงแน่นครับ น้อง ถอดน็อตออกเนี่ย ถอดน็อตออกขันน็อตออก ลืมมาน็อตออกพี่น้อง เดี๋ยวพามาพา ฟังเสียงฟังเสียง โอ้ไม่ดังครับไม่ดัง ได้ทอเฮ้ยหันออกมาทางนอกสิล่ะ โอ้ เออจับแน่น โอเคครับ รู้เรื่องครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จพี่น้อง เปลี่ยนกันเลยฮะตัวนั้นดังดีกว่าวะ <laughs> มันมันคันเห็นแห้งไว้ดิ
อ๋อแต่ว่ามันติดกันว่า
เกี่ยวมันหลุด มันติดเหลี่ยมนะติดแวนนะ
เออแตกแตกแล้วมันจะหมุนได้บ่ อ่ะแม่นลองคันตัวอีกเนี่ยตัวนึง
ล่างล่างเกี่ยวไหมแม่น
เอาอีกตัวหนึ่งแม่นายอีกตัวเดียว
น็อต น็อตยาวโพด
บ่ มันยังนอนตันๆเนาะ
มัน
นี่
เออสำนี้พอดี
บ่บ่
โอเคครับ เดี๋ยวเราชมตอนเสร็จนะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องซีเวียดัมซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ